我が韓国の生の戦闘記憶がますます強く。
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม NAMENICK นะครับวันนี้ผมกดมากับไซซีนะครับผมแล้วก็ โอเมก้าเม็ดส้มครับผมเกมนี้ผมกดมา5คนนะครับผม
これは通りすがりの武器に過ぎないがな。
แล้วก็ลิเลน่าแฟนของโอเมก้าครับผม แฟนไม่รู้ว่าใครนะครับผม คนดูใน stream ของ คุณไซซีเขานะครับผม ตอนนี้ผมได้เล่น offlane นะผมก็หยิบลิกเตอร์ตัวมั่นใจผมมาครับผม
邪悪な心があると、
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
韓国のせいに体
ชนเลนด้วยยีน่านะ
しまうぞ。
ก็เคลียร์ creep ไปก่อนครับผม พยายามไม่ใช้ skill นะ มันหลอดขึ้นมาเราก็ถอยนะครับถอยก่อน
刀はもう抜いている。
ช็อตนี้เราก็ต้องยอมให้เขาไปนะครับ เขาขึ้นมา2เลย
韓国のせいは長寿とともに
จังหวะนี้เห็นว่า ป่าเราฟาร์มไวมากนะครับผม
ระวังพุ่มไม้
เราก็มาดักเราก็ งัดไป 2
刀をのは神だけだ。
9ฟิก
いいぞ。
เราฟิกว่าวนะครับผม ตอนแรกที่จริงเราอะ skill 1ไปก็ตายแล้วนะแต่ผมอยากโชว์ไง เลยแบบ
刀はもう抜い
พลาดครับผมพลาดนะ ผมก็อ้อมมาดักครับผม เพื่อจะดักได้สักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ
韓国の
ก็เจอรอเรียกก็งัดไปครับผม ก้าได้คิวไปนะ
よし。
ที่จริงเราจะมาเล่นสูตรเอาป้อมบนนะครับผม แต่บังเอิญฝั่งตรงข้ามเข้ามาเยอะเกินไปนะช็อตเมื่อกี้
生のために人々が殺し合っている。
เราก็จะเอายีน่าคาบอร์ดนะครับผม
力を。
พอโอเมก้า stun ป้อมได้นะเราก็ไม่ต้องกลัวป้อมยิงนะครับผม วิตอนนี้
刀はもう抜いている。
ป้อมมายิงผมเฉย ฝั่งตรงข้ามเขาก็ขึ้นมาเยอะนะเราก็ต้องรีบถอยก่อนนะครับ
この力で我が韓国の生の戦闘意欲
โอเมก้าเราโดนนะเราก็พยายาม
ますます強くなる。
ระวังพุ่มไม้ด้วยป้อมเลนกลางของ
งัดไปโอ้วันเดอร์ ulti พอดีครับผมเราก็งัดไม่ขึ้นนะ ช็อตนี้รอเลี้ยวเข้ามาเติมด้วยครับผม รอยครับตายหมดเลย รอเลี้ยวเข้ามาเติมไวมากครับช็อตนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดียก็เคลียร์ creep บนไปนะ
和の刀で全ての戦いを片付けて見せよう。
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
ตอนนี้เราก็เกิดมาแล้วนะครับผม ลิเลียรอคลิปเรานะน่ารักมากครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ช็อตนี้เราเคลียร์คลิปเสร็จเราก็เดินนะเผื่อมีอะไรให้ทำนะครับผม เดินหาเล่นนะ
不栄だ。
เผื่อมีจังหวะให้เราเล่น
รวมตัว
ช็อตนี้ผมเห็นยังไม่4 นาทีนะผมก็เลยกะจะมาได้ carry เลยนะครับผม
神、
นี่ผมก็ได้ carry อย่างนี้นะ
降り。
You have
เรียบร้อยครับได้มา1 kill นะ ถือว่าคุ้มที่เราทิ้ง wave บนไปตั้ง3ตัวนะครับผมช็อตนี้ผมก็โซนให้เพื่อนนะ เอาหลอดโดดมานะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
พลาดได้ไหมเอ่ย
ตี
ผม skill 1ว่าวนะครับผม เพื่อนเราก็พยายามเล่นอยู่นะ ก็พยายามช่วยนะ
An enemy has been defeated.
เห็นว่าจะ4 นาทีแล้วนะครับผมก็ต้องรีบพยายามกลับเลนนะ
An ally
ช็อตนี้ลิเลียนาโดนนะ
邪悪な心があると、カンホキ
วันเดอร์ใส่สุดผมอยู่นะเนี่ย
体ごと乗っ取られてしまうぞ。
ผมก็ต้องเคลียร์ creep ก่อนนะครับผม
การศัตรูหายไปแล้ว
แล้วก็ต้องรีบวิ่งขึ้นไปบนนะ
Your team has destroyed a tower.
เพื่อไม่ให้ป้อมแตกครับผมช็อตนี้เราก็ ulti flick ไปเลยนะ เดี๋ยวป้อมแตกครับไม่งั้นไม่ทันแน่เรามีแข่งเราก็กดแข่งส่วนครับผมช็อตนี้ยังไง เรียบร้อยครับได้ kill วันเดอร์โมเมนต์มานะครับผม
和の刀は鞘に
ช็อตนี้ถ้าเรากลับป้อมอาจจะแตกนะเราก็เลือกที่จะไม่กลับครับผมก็มายึด พุ่มไว้ก่อนนะ เพื่องาน creep ครับผม
カンホキの生は長寿とともに孤独をも
ช็อตนี้มีแวนมาช่วยกันนะเป็นการสลับเลนพอดีนะ
和の刀は鞘に
เกมนี้ผมก็คิดว่าจะออกของอะไรดีนะผมก็เลือกเป็นโบเคนนะครับผมเพื่อแบบงัด ซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ งัดไอ carry ฝั่งตรงข้ามครับชื่อว่าอะไรไม่รู้นะงัดแบบแรงๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้มีใครเล่นอยู่ไหมนะ ลิกเตอร์ส่วนมากน่าจะเอาไป roam กันครับ ผมได้เล่น off ไงผมก็เลยแบบ
Your team has destroyed
หยิบตัวมั่นใจหน่อย เพราะว่าผมเล่น roam ไงผมก็เอาลิกเตอร์ไป roam มาเมื่อก่อนนะผมก็เลยหยิบ ลิกเตอร์มา off ครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ฟอร์เรนผมก็อยากเล่นนะแต่เน็ตผมไม่ค่อยดีครับผมมันก็จะรำแบบเออๆหน่อยนะ
業だとでも
แล้วผมก็รำก็จะไม่เก่งด้วย เนี่ยเน็ตแดงเฉยเห็นปะ ผมใช้เน็ตมือถือนะ แต่ปล่อย hotspot เอาอะ มันก็จะแบบ
邪悪な心が
ส้มๆแดงๆนวลๆหน่อยครับผม
のせいに我が
เล่นตัวอื่นไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเล่นฟอร์เรนนะ
ますます強くなってしまう
ช็อตนี้เราเคลียร์ creep เสร็จเราก็เดินนะผมก็จะเดินมาดักแต่ผมก็เอา wave ล่างหน่อยก็ได้ แต่ไม่ได้เอานะ แบบนี้เหมือนเพื่อนจะเล่นกลางผมก็ต้องรีบมาซ้อนเพื่อนนะผมเข้าหลังป้อมเขาเลยนะ
時の人は長寿とともに神。
เข้าไปครับผม โดนตันเยอะโดนป้อมยิงเยอะนะ ได้มาหนึ่งตัวครับผม
Has destroyed a tower.
นี่เพื่อนก็เล่นมายีน่ามาเติมครับ
Double kill.
เรียบร้อยครับผมตายไปสี่นะฝั่งเราไม่เสียสักคนเลยนะครับผม ช็อตนี้ก็ได้ป้อมกลางไปนะ
Defeated. Your team has destroyed a
ผมก็จะ ทำไงต่อ เหมือนว่าจะจบได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมช็อตนี้ จบน่าจะได้บาแลกครับผม ทีรีฟิกนั้นเราก็จะเข้าไปสุดเลย ฝั่งของข้างเขาเกิดเราก็ต้องรีบฟิกเหนียวมานะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เราจะไม่กักฟิกนะครับผมเพื่อความอยู่รอดของเรา
Shut down.
和の刀は鞘に残る。神は眠りにつく。俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ลิกเตอร์ผมเติม skin นี้มากาจะเล่นแบบเอามา roam นะสุดท้ายก็ไม่ได้เล่นนะครับผม ตอนนี้ผมก็พยายามปั๊มเม็ดมาหลอดอยู่นะ
ป้อมเลนกลางของ
ผมว่า
ถูกโจมตี
เดือนนี้จะเอาสักเม็ดม่วง ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับผม ผมก็พยายามเล่นนะส่วนมากผมจะต้องโซโล่นะ ถ้าผมเล่นนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นนะ
รวมตัว รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
ช็อตนี้เพื่อนเรียกตีดาครับผมเราก็ ผมแล้วก็โซนนะผมติดลมมาก่อนนะผมก็มันดักพุ่มนี้ให้เลยนะครับผม ช็อตนี้ก็เดินมาผมก็งัดไปทีหนึ่ง
我がその時の刑の
แล้วก็งัดไปอีกทีหนึ่งครับผม
ますます
กด skill สองหลบนะช็อตโอ้ยมาหลอดโดดแรงมากนะ
Enemy has been
เพื่อนก็งัดไป
double kill.
ร้อยรอเลี้ยววันนี้ ลิเลียฟิกโป๊กเรียบร้อยครับรอเลี้ยวตายไป นะคอยก็ตายด้วยครับผม ช็อตนี้ถ้า
Been defeated. Triple kill.
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อนดีกว่า ช็อตนี้ เราพลาดนะ ถ้าเรารอ creep บนนะเราจบได้นะครับผมแต่ เพื่อน โอเมก้าขอมาว่า ตีสดเลยตีสดเลยเราก็ตีกันครับผมไม่ไหวนะ
和の刀で全ての戦いを片付けてみる。
ถ้าเรารอ creep บนเราก็จะ น่าจะจบได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับผม เราก็มาเล่นกันต่อนะที่จริงนี่ผมปล่อยมือถือเรียบร้อยนะผมกะแบบว่า ชนะแล้วอ่ะ
邪悪な心は
ผมก็จะพยายามพูดให้รู้เรื่องนะครับผมปกติผมเป็นคนพูด
すぐに取られてしまう。
ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับผมพูดเป็นคนพูดไวนะ พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
はあ。
ผมเล่น offlane ทีไรผมจนทุกทีทุกทีเลยนะครับผมชอบแบบ
孤の長期とともに孤独を
ไม่เอา wave เท่าไหร่นะ
何年もの間、
แบบนี้เพื่อนตีมังกรแล้วก็พยายามโซนให้นะตัวเราโซนได้
傍らにいてくれた神だ。この力で、我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強くなっ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เราก็ต้องรีบไปดู dark นะครับผมเพื่อฝั่งตรงข้ามเขาตุ๋ย dark เรานะ เราก็มาดูไม่มีใครตีครับผมเราก็มายึดพุ่มต่อนะ
カンホキの生の会の全てが食い揃っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ทางผมที่ 4ครับตอนนี้ก็พอรับได้อยู่นะ ช็อตนี้เหมือนเพื่อนเรียกบวกตรงกลางนะครับผม เราต้องมาบวกนะ
はあ。邪悪な心があると。
เพื่อนเขานับเขาคอเล่นกันนะผมตามไม่ทันเท่าไหร่นะ ก็พยายามตามอยู่นะ เข้ามายังไงมันเดียวลำอยู่มาหลอดปาดไม่โดนครับผมมาหลอดตายไปนะแวนซอยยับเลย
โจมตีบ้านศัตรูเลย
แวนข้างครับแวนข้างเรียบร้อยนอเดียวโดนแวน นอเดียวลำอยู่ผมไม่ไหวอะ เรียบร้อยครับแวนเก็บงานให้นะครับผม
ถอยก่อน
ไปช็อตนี้ผมก็ฟิกเล่นหน่อยๆนะ
刀はもう抜いている。
เรียบร้อยครับผมเกมนี้ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ฝั่งเราเป็นฝ่ายชนะนะด้วยโอเมก้าด้วยโอเมก้าเล่นดีมากนะครับผมเล่นดีทุกคนเลย ถ้าไม่มีโอเมก้าก็เราอาจจะไม่ได้จบไปขนาดนี้ครับผม เกมนี้ผมก็ได้ที่3นะผมก็ได้เหรียญทอง fighter ด้วย ได้แต่สายซีได้ MVP ครับเพราะว่าโหดเกินนะโอเคครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม